<laughs> ท้องฟ้ามีแสง แสงเงินแสงทอง ตอนนี้ก็5 โมงกว่า5 โมงครึ่ง นะครับ ปรากฏการณ์ประหลาด อันนี้จัดร้านใหม่ จัดร้านใหม่ ไม่น่าเชื่อวันนี้ร้อนมาก นะฮะ แต่วันนี้ ร้อนมากแต่วันนี้มีเมฆมาเฉพาะตรงที่เราอยู่ครับ นะไกลๆไปไกลๆไปท้องฟ้าเป็นสีฟ้าหมดเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะฮะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแต่พอตรงที่เราอยู่ นี่ครับมีก้อนเมฆดำทะมึนเป็นก้อนกลมใหญ่เลยครับ เนี่ยก้อนกลมอยู่เฉพาะตรงเราเนี่ย อยู่ตรงนี้เฉพาะเลย อยู่บนหัวเราเนี่ย นะฮะตรงนี้เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง ตอนนี้มีเมฆ กลุ่มเมฆใหญ่มากอยู่เฉพาะตรงศีรษะเรานะครับนี่ครับเนี่ยแค่เนี้ย ทั้งหมดเลยครับ นอกจากนั้นทางทิศตะวันตกก็ยังมีแสงแบบนี้ออกมาอีก นะครับเนี่ยแสงที่ลอดออกมา แสงเงินแสงทอง โอ้เป็นฤกษ์นิมิตหมายที่ดีมากเลยครับวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับย้ายเข้ามาอยู่ในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ สวยงาม สวยงามมากเลย สวยงามมาก เดี๋ยวรายละเอียดเราจะเพิ่มให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นพิธีการจัดร้าน โอเคได้ที่ประดิษฐานแล้วครับ ได้ที่ประดิษฐานได้ที่แล้ว หันหน้าไปทางนู้นนะหันหน้าไปทางนู้น นู่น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 หันอีกหันอีกหันอีกครับหันอีก หันอีกนะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว ประมาณนี้ประมาณนี้แน่แน่แน่ โอเค หันหน้าประมาณนี้ หน้าโลเกสวนนะครับ อันนี้ เอามาเข้าที่ ติดตั้ง อันนี้คือหน้าโลเกสวน อันนี้หัวหน้าวัน ทีมงานเก่า ทีมงานของเรานะครับทีมงานของเรา เก่าแก่ 30-40 ปีแล้วอยู่ด้วยกันมา 30-40 ปีแล้ว จากรถคันเล็กๆเดี๋ยวนี้เป็น10 ล้อไปแล้ว <laughs> ประโยชน์ของบล็อกสาย ประโยชน์ของบล็อกสายเอามาลองได้รวดเร็ว นะครับ เอามาลองได้รวดเร็วเลย ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตั้งเสร็จแล้ว เนี่ยตกมาเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียด มาแล้วนะครับ บริวารของ <laughs> พระพิฆเนศ นะครับ บริวารของพระพิฆเนศ นะเดี๋ยวจะจัดให้ดู นะฮะ เดี๋ยวจะจัดให้ดู อันนี้ บริวารหรือพระสหายของพระพิฆเนศนะครับ นี่นะครับ บริวาร หรือพระสหายของ องค์พระพิฆเนศ นะครับ ลงมาแล้ว กำลังจัดวางตอไม้ และ โครงไม้ นี่คือการย้ายยุ้งข้าวนะครับ นี่คือการย้ายยุ้งข้าว อันนี้ก็ตีไม้ใส่ที่ฐานนะครับ ตีไม้ใส่ที่ฐาน แล้วก็ใช้ อันนี้รัด เพื่อ สุดยอด สุดยอดจริงๆยุ้งข้าวนี้สวยมากเลย อู่ข้าวอู่น้ำโบราณ เฮ้ย สวยงามมาก สวยงามมาก ทำทางข้าม ทำทางข้าม ข้ามไปยังเกาะ นี่ข้ามไปยังเกาะ สวยงาม เบื้องหลังสวนสวยชาวดินนะครับ เบื้องหลังสวนสวย เคน25 ตัน ต้นไม้หลักๆปลูกไว้หมดแล้ว งานหลักๆจัดแต่งแล้ว เหลือองค์ประกอบเท่านี้ ตอนนี้เราสั่งงานไว้แล้วนะครับว่าจะวางอย่างไร สวยมากโอเค สวยมากเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอด โอเค ได้ระดับนี่คือมืออาชีพครับ ทำงานร่วมกันมา30 กว่าปี <laughs> เข้า40 กว่าแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่ไปขุดเห็นไปเองนะครับเนี่ย จากบริเวณคลองไผ่ สมัยก่อน เป็นที่สาธารณะ ปัจจุบันไม่ได้แล้วครับ เครน25 ตัน ยื่นแขนสูงเกินไป <laughs> ยาวเกินไป นะฮะ ยกไม่ไหว นะครับ ต้องเลื่อนเครนมาใกล้ๆก่อน ตอนนี้แขนยาวไป หินก้อนนี้น่าจะไม่เกิน 7-8 ตันนะฮะ ไม่น่าเกินนั้น แต่เครนเรา25 ตันนี่มันก็ต้องยกใกล้ๆฮะ ไกลไปก็ น้ำหนักจะลดลง ประสบการณ์ล้วนๆ สั่นหน่อยนะครับ ถือมือเดียว สูงลิ่วเลย โอเคครับ จบแล้ว
เออเต้นมาเลยสุดยอดจริงๆเนาะ สุดยอดนี่
<laughs> ท้องฟ้ามีแสง แสงเงินแสงทอง ตอนนี้ก็5 โมงกว่า5 โมงครึ่ง นะครับ ปรากฏการณ์ประหลาด อันนี้จัดร้านใหม่ จัดร้านใหม่ ไม่น่าเชื่อวันนี้ร้อนมาก นะฮะ แต่วันนี้ ร้อนมากแต่วันนี้มีเมฆมาเฉพาะตรงที่เราอยู่ครับ นะไกลๆไปไกลๆไปท้องฟ้าเป็นสีฟ้าหมดเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ย นะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแต่พอตรงที่เราอยู่ นี่ครับมีก้อนเมฆดำเสมือนเป็นก้อนกลมใหญ่เลยครับ เนี่ยก้อนกลมอยู่เฉพาะตรงเราเนี่ย อยู่ตรงนี้เฉพาะเลย อยู่บนหัวเราเนี่ย ตรงนี้เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง ตอนนี้มีเมฆ กลุ่มเมฆใหญ่มากอยู่เฉพาะตรงศีรษะเรานะครับนี่ครับเนี่ยแค่นี้ ทั้งหมดเลยครับ นอกจากนั้นทางทิศตะวันตกก็ยังมีแสงแบบนี้ออกมาอีก นะครับเนี่ยแสงที่ลอดออกมา แสงเงินแสงทอง โอ้ยเป็นฤกษ์นิมิตหมายที่ดีมากเลยครับวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับย้ายเข้ามาอยู่ในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ สวยงาม สวยงามมากเลย สวยงามมาก เดี๋ยวรายละเอียดเราจะเพิ่มให้อยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นพิธีการจัดล้าง